คนขี้ดื้อ
เอา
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 เอาประตู ไปไปนะแม่ปะ ใส่เครื่องก่อน โอ้ สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุง เพิ่นน่ะ ข้าวต้มมัดมันเฮ็ดหยังล่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้า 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 อ่ะ ทุจ้า โอ้ บายบายเฉย โอ้ย อีเน็ตปัดปัดมึงเอ้ย โอ้ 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 ไปนำไปดี โอ้ ก้อยหนูยังอยู่ได้แม่ดีเอ้ย บอกสบายดีผัดบายบาย ยกมือบายบายเฉย นี่กินแนกมี่นี่ แนกมี่ต้มนี่ แนกมี่มีตู้ต้มนี่ ใช่ปะ อุ้ย ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานจะป้าด้วยฮะ แม่ยิ้มหวานด้วยฮะ มักตอนนี้แหละที่สุดใจเลย ไปใช่นะ งัวกัดคอหัน
พอแล้วมาป้ามา ได้ปะ
หลานให้อุ้มไร อย่าละป้ากะไร กินข้าวอิ่มละ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว มาไปเฮ้ย นี่ ไปแล้ว ไปรุมกัดแล้วเนาะ นั่น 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 เราก็เอาคอเพิ่น เออ ยังนะ มีหยังอีกวะนี่ ถุงซะอีก ดีๆ เอาบ่วงเพิ่นนะ เพิ่นเอาฉันมากิน เอาละล่างเอา
ล่างเร็ว
เราก็ใหญ่อยู่เลยเนาะ
เป็นหยังได้กูเห็นน้ำโต๊ะกูเอามากิน
บวชกล้วยบ่หรือบวชหยัง
มันเลย
มันบวชชี บ่ได้บวชพระดอก
ที่ว่าบวช
บวชชีจ้า ยังบ่ได้บวชพระบวชจัวดอก แม่ โอ้ นางงามเฮา บ่ได้เว้า
เพิ่นว่า เพิ่นบ่เคยกินนะ
โอ้ย
โอ้ย น้ำหน่อยเดียวนะไก่นะ ลองลองลองไปลองข้าวเนี่ยอะ อย่าเลย
มันอยากเล่นเองงั้นได้นะ
มากินไหม
<laughs> สาวขี้ดื้อเพิ่น สาวขี้ดื้อเพิ่น เฮ้ ผู้ใดอุ้มก็บ่คักติ
ขาต้องลงคอ
เร็วเร็ว มากินมันเด้อ
เปิด เปิด ดื้อนะ ดื้อได้หมานี่ ป๊อ เพิ่นแก่หยังกระดกกระเดี้ยแท้นะ ห้ำบ่ น่าจะเป็นห้ำเฮาว่ะ ถ้าเข้าปะโต รถไปบ่ได้คักๆ อ่ะ
นั่นก็สิเจ็บ
ห้ำ เผื่อ แก่ก็แก่โพดแก่โพด เกลือหิโมหิมา เสียงหยัง
เสียงหมาน่วง
เจดนั่นเดียวเองนะฮะ บ่งปั๊บมาแล่นขึ้นนะฮะ เจน เจน จะเห็นว่ะฮะ
ให้อ้วนเลย
โอ้
ไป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  เครื่องปั่นเป็นปั่นตายน้ำมันมันนี่แหละ อันนี้น้ำเห็ดนะ น้ำเห็ดผักป่าเลย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาพี่เลย เอาเสียงมานี่
สิเมบก็เมบบ่ได้ แน่นท้องเหรอ เอาเจน กระทับกระเทียอยู่ เล่นตอนเขาบ่เห็นเล่นรถ โตหยัง โตหยังนี่ ฮะ โตหยัง โตหยัง โตหยัง
สนใจบ่
เนี่ย อันเดียว อันเดียวเนี่ย แฉะ ไว้ได้มานี่ ได้กินได้สิบ่หยุดนะ เยี่ยม เตะบักชิบ <laughs> แน่ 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 อะไรจ้ะ หาเห็นแล้ว <laughs> อ้าว เนี่ย เฮ้ย ช่างเด้
เรื่องป่าตอนนี้
<sighs> ถ้าได้กินกะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ถ้าแซ่บไปตบมือ นี่ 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 เจน เยี่ยม เจนได้ มึงเห็นหมากัดกัน คือว่าแม่นจ้ะเลยแม่นลี อีปิ่นสิติดสัตว์อีกแล้ว ลูกผัดหวงมานี่ ใช่ป่ะเออไล่สวบแข้งสวบขา เขา มันห่วงแม่มันได้ เพิ่นผันมากได้ผู้ว่าน้อยวะ โอ้ลูกผันให้วะนี่
เอาคือคน
กัดแข้งกัดขาอยู่ ลูกเพิ่นผัดห่วง ผัดแม่เพิ่นผันมาก
เผ็ดบ่เดี๋ยวนี้นะ
แน่
เผ็ดบ่ มันเสียงให้
กินหลายเลย
กินแต่ตอนมัน มันเชื่อได้น้อย
เออ <laughs> พอทันใจได้จิ้มเองเลย ใช้เอื้อยนะ ผูกเอื้อยอยู่ในผูก เสร็จจะแซวอยู่ นะ เป็นคายเลย
พอแล้วบ่
มันแข็งๆไงจ๊ะมันแข็งๆมันวุ่นออกได้นี่ เอาไปกินเลย มันคิดว่ามีเม็ดมีอย่างเด้
อยากกินเนาะ
โอ้ย ไปทอดนางเจนนี่ กินอีสังกะ ขนาดพักกัน พักในกระโตกนี่ไม่ได้อยู่เลย มันจับผู้ฝึกผู้ฝึกอะจับแล้วก็ม้วนใช่ม้วนใช่แล้วก็กัดใส่ปากมันนะ
เผ็ดคือสิกินแซ่บ
ว่าประตูม้วนได้แม่มันบ่เอาตัวจับให้นะมันจะเอาตัวประตูม้วน ครับมันก็ยัดใส่ปากมันดีได้ประตู เฮ็ดคือ มันไงไอวิวนะ
เขาเห็นยัง ไปจัดการเขา
จัดการไอวิวไอเนยไป เออ
บ่ว่ามันเป็นหยัง
ฮะ ให้ลูก ว้ายอย่าเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า คนแก้วเหียด เฮ็ดหยอกน้องดูวิว เฮ็ดหยอกน้องดูวิว วิว เฮ็ดใช้น้องดูวิว ให้กว่าเขาควายอ่ะ ผมกะ
กินบ่
เจนเจนเจนเบิ่งแน่ไอวิวนะไอวิวให้นั่งนะ มันกระยานเฮ้ยมันกระยานเฮ้ย เอา มันยานเฮ้ยวิววิวมันยานวิว ใหญ่นะ เอาแนวแนวแนวยานนะ อ้าย เฮ้ย เรียบร้อย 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 เอ้ยเนยกินกันสมัครกักแขนก็เรียบร้อยบัดนี้ เป็นแนวใดบัดนี้ มันก็สมัครเลย มันขึ้นสมองขนาดนั้นนะ เอาเสื้อนั่นนะ เนย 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 ไปเอาผ้ามาให้ป้าหน่อยลูก อุ้ย อุ้ย แชมมี่วะ อุ้ย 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 ว้าย ว้าย คือเป็นตาย้านแน่ดิ ว้าย
ไปห้าเอง
มึงแน่น้องย้านนะลูก หากจะเห็นเพิ่นย้านเฮ้ย น้องย้านลูกอย่าไป พอแล้วลูก พอแล้ว บิวน้องย้านเลยลูก หากจะเห็นเพิ่นย้านเฮ้ย บิว โอ้
มันเป็นข่าวปลอมนะเจน
โอ้ย ลูกข่อยย้าน ย้าน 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 อ้าย ช่างเลย หมาน้อยเอ้ย
ว่าในการที่คุณมัน
เดียวก็ไพ่ยาว
เจ้าวันนี้มันเป็นกระจะสิ
คือพัดลมนะ เอาอันเท่ไว้
เว้ย นี่นะภาษาหน้า
บ่ได้เห็นบ่
เห็นใช่ไหม
บ่ได้ใส่ใจ
โอ้ยสะใจเลยไม่แห้งเด้
ใจอ่านน้ำหมอกไปสิถือเคย
เกิดก็ให้เยอะบ่น้ำบ่ได้หอน
มาเฮ้ย
เอาค่ะ
เอา
เอา ต้องซึ้งใหญ่จ้าอันถาดนี่นะจ้า
นี่
อันนี้ซึ้งน้อยจ้า ยังได้ถาดหนึ่งบ่
สองสามพอแล้ว เฮ้
ชึงใหญ่จ้า
โน
ถาดนี่ถาดชึงใหญ่จ้า กำลังคิดว่าไว้หะเนาะตอนนั้นห้าออกมาคือได้อะไรหะเนาะ
ฮะ
ปัญญาคิดว่าตอนนั้นห้าคือหนึ่งอยู่อะไรเนาะ แต่แจ็คจ้าคนละซึ้งจ้า อันนี้ซึ้งน้อยอ่ะ
โอ้หนูกับถุงผัก หนึ่ง
นึ่งข้าวปาดดิ
ข้าวปอด
ข้าวปอดนึ่งข้าวปอด โอ้เจนนี่อยู่พี่บ่ นึกว่าเสียงอยู่นอกพุ่นแน่ โอ้มองปีนี้ดกดกพ่อแม่พี่น้อง หมากใหญ่เลยได้ อันนี้น้ำดอกไม้ได้นี่พ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันติดเบิดนี่ป้าคักอะไรดกขนาดปีนี้ โอ้ น้ำดอกไม้ได้ สมสมเลยนี่โอ้ ใกล้จะได้กินแล้วจ้าเนาะ ดกขนาด น้ำดอกไม้แน่ ใกล้ละใกล้ละใกล้จะได้ถือถ้วยแก้วมาแล้ว ดกดก เราไปเบิ่งเลยนะ กล้วยตานีบ่
ก็จะนี่แหละที่ ชิดออกชิดน้ำมันออกแล้วก็
ป้อมกันนึกว่าตัวอยู่พุ่นได้กิน คือเสียงมันก้องเนาะ ไปเด้อพากันเฮ็ดจังอะนะ มองไปนี่ดอกได้ ยังลูกเมีย
ตกเออเฮ็ดดีได้เฮ็ดได้ย่างสิ
อยากไปพุ่นเด้
ย่างไปสิ
โอ้
ไปสิ
เพิ่นเอาขี้ดินมาเท ยังบ่เต็มเบิดซับ ต้นไม้เสียหลายต้นเติบได้นี่
ไปซื้อต้นข้าวที่มาปลูกมันเป็นง่าย
โอ้แต่บ้านแซ่บกว่า โอ้ย คือข้าวเน่านี่ คือข้าวเน่าอีได้ พากันเฮ็ดหยังลูก โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ม่วงเป็น ดกดก อ๋อเฮ็ดหยังลูกนี่ ฮะ โอ้ มะม่วงปีนี้ ดกขนาด มะม่วง อันนี้มะม่วงกันแก้วขมิ้นพ่อแม่พี่น้องเลย อันนั้นก็แก้วขมิ้นคือกัน ดกดกหมากมัน ไปลงมาลงมาตกนะฮะ ไป
ให้สูงกว่าแม่จ้ะ
ฮะ
ให้สูงกว่าแม่
สูงกว่าแม่ ก็แม่นอยู่ สูงกว่าแม่ โอ้ คักคักคัก มะม่วงปีนี้ ดกคักก็ดี แต่ละต้น มึงแน่ น้องอยากมานำน่ะไป น้องอยากมานำเจ้าได้ลูกเอ้ย ไปออกไปนอกไป เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ดกซับเนาะ เปื้อนตัวเล่นขี้ดิน โอ้ ใกล้สิได้ถือถ้วยแจ่วเข้ามาในสวนแล้วจ้า หืม ดกอีหลีรอปีนี้ เป็นพวง เป็นพวงอยู่
สบายดีนะแม่บิว
สบายดีนะแม่ ดกอีหลีปีนี้
เฮ้ย บิวกล้องกะ
โอ้ หมากส่ำนิ้วมือแหละ อ้าว บ่เห็นบอกโตนอยู่ นี่เด้ โตสิว่านิ้วยังอันนี้นะ นี่ ก็นิ้วมือแหละนี่
ใช้บ่าวนะ
นี่ดิ นิ้วมือแหละ
อย่าเลยเนาะ
โอ้ พอดีเลย อีกอาทิตย์หนึ่งพอดีพา
ได้กินเนาะ
พอดีพา
เขาจับมันแบบมันหล่นเลย
ไปไป พากันเฮ็ดหยังตกเด้อค่ะ
ไปได้ผีจะอ้อยเลย
ไปไปไป นี่เข้าไป
อยู่ ผีเอาอ้อยได้ดิเว้ย
ดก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  พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามาสวนเนาะ โอ้โห
หัวแตกก็จังนั้น
แต่ละต้นดกขนาด เป็นทุกต้นเลย
เป็นผักเนาะ
ผู้ทางนั้นก็แปลนแล้วเด้ เพิ่นตัดหญ้าเลย เสียหญ้าเลย ในสวน
กับดินผมเนี่ยเบิ่งทางนั้นค่ะ
เอาอีหยังมาปลูกใส่ ซ้ำสิได้กิน
ดินงามอยู่เนาะ
ซ้ำสิได้กินเจ้า ต้นไม้เสียไปหลายต้นเติบได้นี่ ปลูกกล้วยตานีนะ ปีมันสุดแล้ว ไปเด้อ ไปเด้อลูกเอ้ย มันค่ำแล้ว เด้อ ไปเด้อ แม่กกพร้าวอะใหญ่เลย
พร้าวกะทิบ่นี่
บ่จ้า มะพร้าวน้ำหอมจ้า
มันมีเขาขายอยู่บ่
พร้าวกะทินะ มี แต่ว่าแซ่บกว่า น้ำดอกไม้ได้ สมๆ มาได้ นี่แหละ เนี่ยค่ะ
พวกนั้นเขามากินอะไร แต่นี่เนาะ
น้ำดอกไม้เด้ กกเขากินเลยเลยนะ
แซ่บในกงนั่นนะ มัน
ตัวในกรอบ
แล้วมันก็บ่ส้มแฮงอีก
บ่ส้มแฮง แต่พอใหญ่เลยส้มแฮง อันนี้นะส้มตัวนี้นะ น้ำดอกไม้สีทองนี่
หมากแบบพอดีแบบ
อันนี้น่ะ
นิ้วโป้เนาะ
เออ โตกับโตเขาเว้ากินนี่ อันนี้ก้อยนะ ซ้ำนี่ก้อยแล้วนะ อันนั้นนะ พอดี ต้นนั้นแหละแซ่บ
พวกนี้ก็กินด้วยเหรอหาบ่ได้กินด้วย
กิน น้ำดอกไม้นี่ปีแรกก็ได้กินต้นนี้แหละ
ก็ให้ค่ะเป็นโล
ไม่ต้องเลย
แตกคักแตกนี่นี่เนาะ
แตกแบบมุนเลยติ
เขาบอกจะว่าพื้นมันบ่เห็นจังมันยังแตกป่านนี้
เอาแน่นอนมันบาง โอ้มีสารพัด ต้นหมูหุ่งต้นพูตัวนี้เนาะเป็นดอก ดอกยาวนี่ กกสาคูนี่หนึ่งกินแซ่บๆเลย
เออนี่น่ะสมเงินบอกเพิ่นว่าเช็ดน้ำหวานตื่นมาแล้วเพิ่นไข่
เนี่ยผักใบผักชี ผักชีฉันปลูก มีฮอตผักคะน้าผักคะน้าโอ้ หวานสะวะ ผักหอมป้อมอันนี้ ผักกาดดอก เป็นดอกแล้ว
ครบจบในบนเดียว
ผักกาด ครบจบในทีเดียวอันนั้นผักบัว
ผักนั่นบ่มีเนาะ
หรือว่าต้นหอมนั่นเอง
ไป
ผักหยัง
ผักอะไร
อันนี้ผักชีลาวผักข้าวทองบ่มี
ข้าวทองเหรอ เสียบเด่นต้มนี้ก็มี
อันนี้ผักชีลาว
ซับซีโซโคก
อันนั้น ผักชีไทยอ่ะนะ บ้านเราเรียกว่าผักหอมป้อม บ้านเราเรียกว่าผักหอมบัวตัวนี้
มีมะนาวหน่วยหนึ่ง
บางเนี่ยมันทีนะฮักเอาแหละ มีตู้ลกเมื่อเพื่อนดองกะถุงยางหนึ่ง ย้อนเอามันหักที
ขึ้นขาเดียวยังพุ่งขึ้นเลย
เห็ดอย่าง
ขึ้นขาเดียวแล้วพุ่งเลย
จะ ขึ้นเล็ก ขึ้นรถเด็กน้อย
เกิดมาใส่
ตาคือบ่ใส่ผ้ากันใส่เกิบนี่
เขาห้วย
บ่ ยังไปใส่อันแขวยางนี่ติ ยังคือบ่
เจือกเออเจ้าเจือกเลย กินแล้วก็เจือกเนี่ย
มันต้องขี่แต่ในปูนได้ลูกเอ้ยนะ มันขี่ในปูนได้ลูก ว้าเย็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมืดเลยเอา กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็อยากเมื่อแล้วป่ะนี่ <laughs> โอ้ใส่แขวใส่ข้าง โอ้ผมก็ยิ่งกว่าอันเขาคุ้ยปักตู้ เขาคุ้ยเล่นะ
ไทยมันก็ยังบ่ตายเนาะ
ฮะ
ไทย
โอ้มันสิตายง่ายเนาะ ไฟแสงสีมัน แม่นเถอะ จะนายทำเมื่อแล้วดิ นอนพี่บ่
เอ้ยสินอนพี่ นอนเพื่อนเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวนะนอนพี่มาพร้อมกันเนาะ ใช่เลยไปทางใดเลย ฮะ โอ้อีเถ่าไปพุ่นอีเถ่า อีป้อมเนี่ย อีป้อมมานี่อีป้อม ย่าน่ะคือสีหูสีตาคืออยากนอนแท้
เอาน้องกินนมตื่นเอ้ยไข่ลูกดูปุ๊บปั๊บขึ้นมา
บ่ โอ้มันตื่นกระทันหันเนาะเฮ้ยน่ะ
บ่น้องกินนมท่านได้อิ่มแล้วน่ะใช่เรื่องลูกปุ๊บปั๊บ เนี่ย ในข้าวตาเนี่ย
น้องไม้บ่จ๊ะ
มาแล้ว
มาเด้อ
มาเลย
บอกให้ได้กินแน่น่ะ
เอาลูกอ่ะ
มาเอื้อยลูกนมกระป๋องไป
เอาผัดเอาผู้เดียวให้เนยพร้อมล่ะ
เลยไปเป็นลูกปะ
ไปเอาไปเอามากตัวใดเอาลูกไป
เดี๋ยวนี้แล่นหลัง
กินยังไม่อิ่มเลย
คือสิเมื่อยแห้งเนาะไปเลาะสวนเนาะ โอ้ย ยังเอ้ย
พอรอแล้วเดี๋ยวใครเล่นเป็นบางคันตี
เดี๋ยวเนาะ
ค่อยหายังไม่เห็น
มีแต่กกกันนั่นสิ โอ้โอ้ซ้อนกันแล้วเนาะ โอเคสับปะลุงคลิปนี้เขาก็สิขอตัว ไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะพานคือเก่า สบายดี สบายดีป้าลุงก็อยู่พี่หรอวะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะบัดสุขทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในห้านคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปละคลิปนี้ก็ได้